ครับท่านผู้ชมในเมื่อเราขึ้นจากอันน้ำตกข้างล่างแล้วเราก็ขึ้นย่างขึ้นมาถึงอีกพาท่านผู้ชมมาชมความงามอีกแล้วครับผมไป กันเลย ฮึบ น้ำใสแล้วครับท่านผู้ชมเฮ็ดอะไรเรามาฮอดนะก็ต้องเล่นอีกแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ยฮึบฮึบ ไปเล่นกันต่อครับผม น้ำกระจายกันเลย โอ้ยสมัครคักเด้ท่านผู้ชมเอ้ย โอ้ยไผ่ไม่ได้มาเล่นเจใจได้ท่านผู้ชมเอ้ยมามามูมาเล่นกัน โอ้ยความสุขของธรรมชาตินี่ใครหาได้ แบบนี้โอ้ยต้องมาป่าอย่างเดียวนะครับท่านผู้ชมเอ้ยความสุขแถว ที่ผมพาท่านผู้ชมมาชมนี่คักอยู่บ่ครับท่านผู้ชม น้ำ เนี่ยฝนตกเนี่ยเวลาฝนตกเนี่ยมันก็มีน้ำอ่างแล้วก็น้ำที่สะสมไหลมาจากบนเขานะครับที่มันเก็บกับน้ำไว้นะครับนี่แหละมีป่าไม้มาครับเวลาฝนตกมันก็ช่วยให้เก็บกับน้ำได้ใช้ได้ดื่มกันนะครับผม น้ำนี่ใสสามารถดื่มได้แต่ก่อนที่กินนะครับทุกคนก็ต้องใส่ผ้ากรองพร้อมเด้อกลัวไข้นะครับผม
Okay.
ที่เป็นน้ำธรรมชาติก็จริง แต่ว่าน้ำตกถ้ำแกลบนี่มันมีความสามารถเพราะว่ามันโดดเด่นสวยงามตัวน้ำเวลาน้ำตกลงมาเนี่ยมันจะไหลเลยครับท่านผู้ชมไหลลงมา นักท่องเที่ยวผู้ใดมักถ่ายภาพมีติดอกติดใจเลยครับผม สร้างภาพอยู่แถวนาเกตในถ้าหูจักก็มาเลยครับผมถ้าว่ายังหูจักกามาเลาะหาแถวป่าวัดพระบาทนั้นนี้ครับมองสวยงามที่ใดมีภูพานที่นั่นก็มีสวยความสวยงามนะครับผม ไม่ว่าแต่ภูพานภูทุกอย่างครับผมมันย่อมมีน้ำตกคู่กันครับในเมื่อมันมีหินก็ย่อมมีธรรมชาติที่เป็นของคู่กันนะครับผมเห็นบ่ ได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติอย่างใกล้ๆนะครับผม มีความสุขเด้อท่านผู้ชมเอ้ยนี่ให้บ่นี่แหละ มันมีอ่างน้ำอย่างโดดเด่นของอันน้ำตกถ้ำแกลบนี่บ่มาหาเล่นน้ำตกหาแช่ตามอ่างก็มีแช่นะครับผมที่ว่าง่ายคืออ่างสปาธรรมชาติก็แม่นครับท่านผู้ชมเอ้ย มักอ่างใดก็เลือกเอาเลือกตามใจชอบนะครับผมเนี่ยก็มักอ่างนี่ก็ได้การนี่หายังมาถูมีหินพร้อมด้วยครับท่านผู้ชม นี่มีหินมาถูกระตูโอ้ยถูขี้ไข่นี่สุดยอดครับผมผมเป็นขี้ไข่ลายประตูบนนี้ เห็นบ่ครับพักมาท่านผู้ชม จะมาเที่ยวละบ่เนี่ยเห็นบ่นี่นี่ โซนสั้นโซนท่านผู้ชมมาเที่ยวด้วยนี่นะแต่บ้านผมเองนี่มันงามเฉพาะหน้าฝนนี่แหละมันมีช่วงหน้าฝนกับมาเที่ยวน้ำตกครับเพราะว่ามันดีอย่างหนึ่งถ้าฮ้อนเขาก็มาเล่นน้ำได้นะครับถ้าไปเที่ยวภูเขานี่มันก็ข้อเสียนี่คือว่ามันได้ ได้ความเหน็ดเหนื่อยได้กำลังก็จริงอยู่แต่ข้อดีมันก็คือได้ความงามนะครับผมอันนี้ก็ได้ทั้งความงามได้ทั้งความเย็นพวกแบบทั้งสองอย่างได้กันทั้งสองครับ ในเมื่อเราเล่นหอมปากหอมคอแล้วหากสิพาท่านผู้ชมขึ้นไปชมอีกครับในขึ้นต่อไปอีกแล้วเนี่ยสิพาไปเบิ่งจนสุดฮอดลานหินพุ่นละครับผมลานที่น้ำมันไหลลงมาสู่ตรงถ้ำแกบนะครับผมไปกันเลย ไปย่างมาครับท่านผู้ชม มาขึ้นเทิงนี้ก็มีอ่างครับผมทางล่างผมนะครับเห็นบ่ครับท่านผู้ชมมีอ่างเงินและแส้หลายมองดูนะครับผมนะ อู้ เลือกเอาจะได้อ่างใดนะครับผม นี่แหละ โอ้มาได้หลายร้อยคนอยู่ทางแส้เลือกเอาหรือไม่ต้องญาติกันครับมีทุกอ่างตามใจชอบนะครับเอาสบู่เอายาสระผมมาในรายการครับ ธรรมชาติที่ห้วยถ้ำแกบเนี่ยดีอย่างหนึ่งครับผมโอ้ยโซนนี้มันยังบ่มีนักท่องเที่ยวมันก็เลยสะอาดสะอ้านนะครับผมเห็นบ่ เสือสมเลยครับ เราก็จะขึ้นไปที่ลานหินข้างหน้าของทางน้ำสายน้ำที่มันจะลงไปถ้ำแกบนะครับผมไป ข้างหน้าผมนี่ก็จะเป็นอ่างน้ำเล็กๆน้อยที่มีสุนัขมาก็มาแวะมาแช่น้ำที่ตรงนี้เวลามันวิ่งไปกับเจ้านายนะครับผม ได้กินน้ำอาศัยกินน้ำแถวนี้แหละครับผมน้ำห้วยถ้ำแกบนี้มันก็มีประโยชน์สำหรับคนและสัตว์พร้อมครับผม สะสมนะครับ ท่านผู้ชมเราก็ขึ้นมาฮอดลานหินที่น้ำมันไหลลงกันถ้ำแกบแล้วครับผมเนี่ย ฝนก็ใกล้จะตกลงมาแล้วครับผมฟ้ามืดครึ้มอีบ่นานก็สิได้เบิ่งน้ำตกแห้งๆแล้วครับท่านผู้ชมเอ้ยที่บ่ผิดหวังกันเลยครับผมวันนี้เราก็ย่างไปอีกด้านหน้าอีกครับเพื่อได้มุมบรรยากาศความสวยงามของลานหินที่มันไหลลงถ้ำแกบนะครับผม ไป แล้วผมที่ผมว่าจุดที่น้ำมันไหลครับผม เย็นมากแล้วครับท่านผู้ชมเนี่ยอีบุเฮงนะฝนกะสิตกแล้วครับฟ้าก็ครึ้มมาแล้วครับผมเห็นบ่ บัดนี้เฮาก็สิได้สมน้ำตกแห้งก็คือเก่าบัดนี้ พวกกะปูข่าย พวกนั้นปลาพวกหยังก็สิออกแหละครับบัดนี้ เพราะว่ามันตื้นฝนใหม่เด้อครับ หลังจากที่ฮ้อนมานาน ฮ้อนมานานแสนนานนะครับผม ไผขึ้นภูก็จ่มว่าฮ้อน ไผอยู่บ้านก็ฮ้อน บัดนี้บ้านผมนี่มีน้ำตกเล่นแล้วครับ ไผอยากมาก็มาเด้อครับบัดนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่มันเปิดโอกาสให้แล้วครับ แถวบ้านแก้ง อำเภอนาแก จังหวัดนครพนมเฮานี่ยังย้ำอยู่นะครับผม บ้านผมนี่เขาว่าอย่างน้อยก็มีน้ำตกอยู่ บางคนก็บ่ฮู้จัก เคยไปแต่เที่ยวหม่องอื่นว่าแถวบ้านเฮาสิมีอยู่บ่ แต่เขายังบ่ฮู้จักนะครับ แนวเมื่อเขาบ่ฮู้จักแล้ว นี่แหละผมเนี่ยเป็นผู้เอามาเผยแพร่ให้กับท่านผู้ชมได้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมเด้อครับเด้อ อาศัยผมที่ผมลงทุนมาเฮ็ดวิดีโอให้กับท่านผู้ชมได้ชมเนี่ย คือสิ่งดีๆของจากบ้านเฮาครับ ของธรรมชาติ ของภูพานครับ มันได้มาเชยชม ได้มาเล่น ทุกคนก็มีความสุขนะครับผม วันนี้ผมก็ขอฝากไว้กับเพียงเท่านี้นะครับผม มีโอกาสก็มาเล่นได้เลยครับผม ผมก็สิพยายามบอกให้กับทุกคนครับ ถ้าทุกคนบ่ฮู้จักก็มาให้แต่เทงอัน เทงตาไสเข้ามาทางรามคำแหงก็ได้ ใครฮู้จักตาไสก็คือถามว่าน้ำตกถ้ำแกลบเดี๋ยวเขาสิบอกมาทางนี้เลยครับบัดนี้ แต่เมื่อบอกแล้วก็ค่อยกันมาเที่ยว การรักษาความสะอาดบ้างครับผม อย่าถิ่มดะขยะก็ได้ ผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ผมก็ขอลาท่านผู้ชมก่อนเด้อ ฟ้าก็ครึ้มมาแล้ว เดี๋ยวฟ้าสิผ่าหูนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ